วันหยุดนี้นะครับ ถ้าไม่รู้จะไปไหนลองชวนแฟนไป One Day Eat ที่ MRT สามยอด ในคลิปนี้นะครับ ผมรวม 5 ร้านเด็ดเก่าแก่แล้วก็ 1 คาเฟ่ไว้ให้ร้านแรกนะครับ
อย่าง
เป็นร้านกาแฟอาหารเช้าสไตล์ฮ่องร้านเขาจะชื่อว่าออนล็อกหยุ่นนะครับ
กง
คือคนเยอะตั้งแต่เช้าเข้ามาในร้านเนี่ยบรรยากาศย้อนยุคมาถึงเนี่ยผมสั่งชาไทยร้อนกินคู่กับไข่คนที่ไม่เหมือนใครเลยคือมันมีกุนเชียงส่วนแฮมเบคอนไส้กรอกคุณภาพดีเลยเสร็จแล้วเนี่ยแนะนำให้ตบท้ายด้วยขนมปังสังขยาถ้ายังไม่อิ่มนะมาต่อกันที่ร้านไก่ทอดเจ๊ที่เด็ดของร้านนี้นะครับคือไก่ทอดร้อนๆนะครับทอดมากรอบนอกนุ่มในผมแนะนำสั่งมากินคู่กับน้ำตกหมูแล้วก็ส้มตำเสร็จแล้วนะครับจะพาทุกคนไปต่อกันที่ร้านอาหารจีนแต้จิ๋วจี้จงหว่อนะครับร้านนี้เนี่ยเปิดมาไม่ต่ำกว่า
เลย มาก ด้วย เสร็จ และ ปุ่น ผม เสร็จ
70 ปี เมนูที่ผมแนะนำเนี่ยคือเป็ดตุ๋นยาจีนที่ผมชอบมากเลยคือตัวน้ำซุปเขาจะมาแบบเชงๆแล้วรสชาติไม่ส่วนตัวเนื้อเป็ดเขาเนี่ยตุ๋นจนเปื่อยเลยเสร็จแล้วเนี่ยพักจากการกินข้าวก่อนอิ่มมากมาดื่มกาแฟที่คาเฟ่ชื่อว่าพิโคโลที่นี่เนี่ยมีทั้งหมด
ที่ครับ จัด เลย บอกเลย ที่นะครับ
3 ชั้นด้วยกันเราก็สั่งขนมกับน้ำที่ชั้นล่างคือร้านเขาเก๋มากนะชั้นบนสุดเนี่ยจะไม่มีแอร์นะครับก็เป็นอากาศปลอดโปร่งเขาจะมีเครื่องพิมพ์ดีดโบราณไว้ให้ดูด้วยนะส่วนที่ผมนั่งจริงๆจะเป็นชั้น2นะครับมีแอร์บรรยากาศก็ประมาณแล้วออกเดินทางไปกินข้าวต่อที่ร้านเสียเกาเหลาเนื้อไร้เทียมทานร้านนี้เนี่ยผมชอบวัตถุดิบของร้านนี้นะไม่ว่าจะเป็นเนื้อส่วนท้องหรือว่าเอ็นหรือว่าเนื้อสดเนี่ยเทพมากและที่ผมว่ามันเด่นมากคือตัวน้ำซุปเขารสชาติเข้มข้นแต่ไม่มันร้านสุดท้ายที่จะพาไปนะครับก็คือข้าวหมูแดงหมูกรอบนายฮุยนะครับเปิดมากว่า
คือก่อน และดี หาดูยากมาก เสร็จแล้ว มานะครับ วัดมาก อย่างนะ
84 ที่เด็ดของร้านเขาที่ผมชอบมากคือตัวไข่เขาเนี่ยต้มมาสุกกำลังดีพอกินกับหมูแดงหมูกรอบแล้วก็น้ำราดเนี่ยมันลงตัวมากๆ
ปี ไข่ต้ม สำหรับ
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับบอสฝากกดไลค์กด repost ด้วยนะครับแล้วก็ชอบร้านไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ
ใคร